สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับนิสสันอัลเมร่านะครับ อาการรถก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟไม่โชว์ครับ engine ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทอย่างนี้ครับ เหมือนรถน้ำมันหมดอะครับ นี่ครับ สตาร์ทอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือไฟ engine สตาร์ทแล้วไม่โชว์นะครับ สตาร์ทเครื่องหมุนดีน้ำมันมีนะครับ ก็ ทำการตรวจเช็คดูนะครับ ที่สำคัญก็คือวิธีลองเช็คเบื้องต้นแบบเช็คได้ง่ายๆด้วยตัวเองก็คือ นะครับ ก็เช็คระบบสายไฟก่อนว่ามีหนูกัดอะไรตรงไหนไหมครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ หลักๆเลยครับ มาเช็คตัวนี้ครับ ตรงนี้จะมีกล่องฟิวส์นะครับ เอ้ยกล่องรีเลย์นะครับ ตัวข้างแบตนะครับอเมร่า อันนี้ชมตัว ที่2เนาะ นี่ครับ แล้วก็เปิดฝามาเลยครับ นี่ครับ มันจะมีรีเลย์อยู่1ตัว นี่นะครับรีเลย์หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กด คลิปล็อกนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ารีเลย์เนี่ยมี ร่องรอยการไหม้นะครับ นี่นะครับ จะเป็น สี่ขาแบบนี้นะ นะครับ ผมก็เลย เช็คดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรีเลย์สำรองเราก็ เอา สายไฟนะครับ จิ้มขั้วนี้ ขั้วนี้ครับ ที่คู่ขนาดเนี่ยครับ สองขั้วเนี่ยครับ เข้าหากันแล้วก็ไปสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ผม ใส่รีเลย์เลย เพราะว่าผมลองจิ้มแล้วเมื่อกี้มันติดนะครับ ก็เปลี่ยนรีเลย์ครับ ใส่รีเลย์สี่ขาเหมือนเดิมครับ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปละลองสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วครับ ก็คืออาการก็คือรีเลย์เสียนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเช็ค เราไม่มีรีเลย์เราเอาสายไฟจิ้มตรงได้นะครับ ลองเช็คดูเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็น ความรู้เล็กๆ เบื้องต้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ